วันนี้เราอยู่ที่หนองลีชลบุรีครับ หาที่ camping ครับ อืม ดูบรรยากาศก่อน โอ้มีหนองน้ำด้วยฝั่งนี้ เราจะกางคนเดียวจากเต็นท์ <laughs> ทางเข้าร่มรื่นครับ อืมดูก่อนว่าวันนี้จะ กางยังไงวะเนี่ยคนเยอะเลย เดี๋ยวหาที่กางเต็นท์ก่อน ได้ที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้ละเหมาะนะ เพื่อนๆเยอะเลยฝั่งนู้น กางเต็นท์แป๊บนึงครับ ตรงนี้แหละ ครับ แล้วก็เสร็จครับ กางคนเดียวเลย บรรยากาศ โอ้ยเนี่ย ฝั่งนู้นเพื่อนเราเต้ไม่ลานฝั่งนู้น บรรยากาศ โอ้โห รับลมพอดีเลยคืนนี้ลมมาฝั่งนี้ เดี๋ยวลมพัด จอดที่จอดใกล้รถนะตรงนี้ ฝั่งนู้นก็มีเพื่อนกัน โอ้ลมเข้าเลยฝั่งเดียว เดี๋ยวค่อยปิดประมาณนี้ กลางได้สิบนาทีเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ปลาด้วยเหรอ ปลาเต็มเลย บรรยากาศรอบๆ มีสระน้ำมีฝักมีมีพระ มีรถไฟด้วย โอ้ มีเต็นท์สวยๆเลย โอ้ตัวเบลอเลย วิวสวยเลยครับ
ตัวไหนอ่ะ ไอ้นี่ที่มันสีฟ้าๆป่ะ
รถไฟ คืนนี้ไม่เหงา ฝั่งนู้น โอ้ยร้อน โอ้โห มีแต่เต็นท์สวยๆ โอ้เหมาะเลยใครได้ตรงนี้ วิวสวย เออ โอ้ โอ้บรรยากาศดีนะ บรรยากาศฝั่งนี้ก็น่าร่มรื่น
เฮ้ยเดินไปแล้วไปสั่งหมูเกาหลีไปเลยดิ
เอาเลยนะ
สั่งเลย
ฝั่งนู้น
โอเคพี่
เห็นเต็นท์สวยๆเลย ฝั่งนี้ มาเต็นท์สวยๆเลยครับ ฝั่ง มีไฟฟ้าด้วย โอ้วาง ระบบไฟมาแล้วฝั่งนู้น โอ้ เต็นท์สวยๆฝั่งนี้ แน่นอนในร้านนี้ ไม่มีเต็นท์ที่เหลือเลย โอ้เต็นท์สวยจัง ช่วยกันกลางนะฝั่งนู้น เอทู เต็นท์สวยๆ ฝั่งนี้ รอบๆลานนะ คืนนี้คงจะมีไฟนะ โอ้ลมเย็น โอ้นิ่มเลย มันนอนที่บ้านเลยเนาะ <laughs> ที่เป่าลมมันนอนที่บ้านเลย
เต็นท์ยังไม่กลางนอน นอนที่นั่นเป่าลม
รอบบ้าน <coughs> อย่างร้อนเลย นี่ร้านนี้มีแต่เต็นท์ดังๆมียี่ห้อเลย <laughs> ที่จอดรถกว้างขวางครับ โอ้ลมดีจัง ลมเย็นเลยวันนี้ ตอนเย็นลมแรงมาก ข้างหลัง นี่ใบพัด สระน้ำพัด บรรยากาศตอนเย็นๆครับ เดินรอบได้เลย บรรยากาศดี นู่นชาวแคมป์อยู่ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้าม เงียบสงบครับ สัตว์เลี้ยงเข้าได้ ของเรากลางอยู่มุมนี้ มุม ที่จอดรถพอดี ตอนเย็นลมแรงวิวสวย โอ้โหเต็นท์ ตอกสมอไม่ดีมีปิวนะ อยู่ระหว่างหุบเขาพอดีเลย ลมมันลมมันจะมาฝั่งนู้น มีปิวอ่ะ <laughs> แล้วตอนเย็นเขาจะเปิดไฟกันนะ ลมแรง ปลามีตัวใหญ่เลยปลาดุก หมกหม้อไหมเมนูเมนูไหม มันลมครับ <laughs> ใส่นี่ไม่ได้ลมต้องเปลี่ยนเป็นใส่หม้อ เดี๋ยวค่อยใส่ผักมันสุกอ่ะ เมนูเด็ดครับหมกหม้อปลานิล นี่ปิดไว้เลย ลมแรง นู่นนะ ต้องเอา ตะกร้ากั้นไว้ โอ้บรรยากาศดีลมโกกเลย
อืม
อืม ใส่ผักไปเลย ผักชีอยู่ไหม
อืมเดี๋ยวผักชีไว้บน
อืม
เพราะผักมันสุก ยาก
เราใส่รอบสองมันจะล้นหม้อไหม <laughs> ยุบไหมมันจะยุบอยู่
ยุบ
เมนูปลาอะไร ไม่ได้เอาฝามาครับนี่ครับ <laughs> เต็มหม้อ น่ากินไหม หอมเลย อันนี้เช็ดออกไหม ช้อนอยู่ไหนวะ ลองชิมดูดิ โอ้เขาเริ่มเปิดไฟกันแล้ว มาชิมสักคัน โอ้โห อร่อยนะเนี่ย ทำกินเล่นๆเนื้อปลา ให้หลวงพ่อชิมก่อน อืม อืม ความสว่างไม่เท่ากัน
เม็ดมันเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
เขาเปิดไฟกันแล้ว
อืม มันสว่างไม่เท่า
อืม เดี๋ยวเขาเปิดไฟกันแล้ว สักพักหนึ่งก็คงจะทุกเต็นท์มีไฟกันหมด หน้าเต็นท์เรามีไฟเหมาะเลย ดูดิหน้าตามัน หอมผักชีด้วย อร่อย อืม เนื้อปลา สุกๆเลย
ระวัง
ดูดิ เริ่มมีแสงสี ฟังเพลงเบาๆโอ้ลมเย็นนะลมพัดเราฝั่งนี้ อืม โอ้บรรยากาศดีนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยกลาง เดี๋ยวไปช่วยกลางน้องเพิ่งมา บรรยากาศหน้าเต็นท์เราครับ ไฟครับ เดี๋ยวไปช่วยน้องมันกลางก่อนบุยบุย
Wow.
ช่วยน้องกลางเต็นท์เสร็จแล้วครับ เต็นท์บุยบุยครับ อ่า มีไฟด้วยครับ มีไฟด้วย เพิ่งเข้าวงการครับ วงการนี้เข้าแล้วออกยาก <laughs> เพราะนี่เก่ายังใช้ไม่หมด <laughs> ที่ออกยากเพราะนี่เก่าใช้ไม่หมด <laughs> เต็นท์น้อง สบาย
นี่น้ำตก
จะทำอะไรกินวันนี้
หมูกระแทะ
โอ้โหแล้วแล้วต้มแล้วพัดลมเสียบไงงั้นน่ะ
ฮะ พี่แล้วเสียบไปผม แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวส่องไฟดูดิมันเสียบไงเนี่ย มันไม่ใช่ปลั๊กนะนี่ไม่ใช่ปลั๊กมันไม่ใช่ปลั๊ก <laughs> มันไม่ได้ใช่ปลั๊กนะเนี่ย
เผื่อมันออกไง
โอ้ปลั๊กอยู่นู่น ตายตายตาย เออมือใหม่อย่างนี้แหละมองเห็นอะไรเป็นปลั๊กหมดเลย ยามค่ำคืนครับ ดูไฟประดับเต็นท์กัน โอ้โห โอ้ตรงนี้เป็นโดมเลย ดูนี่มัน สวยเลย สวยเลย